จับมือกัน
ขอครับจับมือหน่อยครับ
คุณจรวีต้องไขว้มือครับเอามือซ้ายจับ โอเคก่อนนะครับอาจารย์บรรณเอามือขวาจับ
หลายคนชมสมาร์ทมาก
เราฟังข่าวกัน
ใช่ไหมคะคุณพิธา
ครับใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แถลง10 โมงครับทุกอย่างก็ราบรื่นดีเดี๋ยวรายละเอียดเราฟังวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มหมดเลย
ครับ
เรียบร้อยไหมคะ
โอเคนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมาก
บ๊ายบายเลยครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับ
พี่หมอครับพี่หมอ โอเคขอบคุณนะครับ ดูแบบรอยยิ้มแล้วนะครับก็ทุกคน มีสีหน้าค่าตาที่ชื่นมื่นนะครับ หลังจากที่ ได้ เข้าร่วมประชุมหารือกันนะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ร่วมประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ออกมานะครับ ได้ออกมา ให้สื่อมวลชนนะครับได้เห็นหน้าค่าตานะครับ แล้วก็มาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แล้วก็ จะมีแถลงข่าวนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกา ก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ พรรคนะครับที่พรรคก้าวไกล อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ กับ การประชุมร่วมนะครับ กับพรรคการเมืองนะครับทั้ง7พรรคการเมือง ก็คาดว่านะครับท่านผู้ชมครับว่าการประชุมพูดคุย น่าจะไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะครับน่าจะราบรื่นนะครับกับการจัดตั้งรัฐบาล
เป็นไปด้วยดีแต่ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวจะมีการแถลง
ผมรบกวนขอเข้ากลุ่มหน่อยสิครับ
จากไหนคะ
จาก77ข่าวเด็ดครับ
ทัก
อะไรเอ่ยยังไง
ไลน์ก่อน
ได้จ้ะ
062
เป็นเบอร์แล้วอะไรจ๊ะ
เบอร์ค่ะ062 263
อย่างนั้นเลยนะ062
263
2
5699
5699
จริงเหรอ พ่อเองก็ไปหา
ไม่อยากส่งเข้ากลุ่ม
ไปหาเสียงอีสานก็เลย
แป๊บนึงนะเน็ตพี่มันไม่ไปเลยอ่ะ
คนใจเยอะ
ก้าวหน้าเยอะเพราะว่าเราทำพรบ
โอเคจ้ะเข้าไปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็แบบทั่วประเทศเจ้านี้อร่อยที่สุด
ผมทำไว้เลยนะ
ทำไมต้องเป็นมะม่วง
เจอกันที่เวที
ควายมะม่วงที่เรากินกันนะ อร่อยไปกินแล้วเมาพอสมควร ชอบที่นี่คือ
ก็เป็น สิ่งที่ทุกท่านนะครับอยากจะทราบกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับจะสามารถจัดตั้ง ได้อย่างราบรื่นหรือติดขัดปัญหาใดๆหรือไม่นะครับเพราะว่าวันนี้ รัฐบาลเองนะครับในส่วนของทางพรรคก้าวไกลเองนะครับยังคงที่จะต้องการเสียงนะครับ อยู่อีกนะครับ60 กว่า เสียงนะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงนะครับว่าเสียงจากสวนะครับท่านผู้ชมครับที่ยังคง ไม่สามารถที่จะรวมเสียงได้นะครับก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับกันอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงสวเองนะครับก็มีบางกลุ่ม นะครับที่ พร้อมที่จะยกมือนะครับแต่ก็ยังเป็นเสียงส่วนน้อยอยู่นะครับให้กับพรรคก้าวไกล โดยให้คุณพิธาเนี่ยครับจะนั่งนายกรัฐมนตรี
อันแรกอะไรนะ
กาบาโซเป็นเมนู เป็น เมนูแรกนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เสิร์ฟโกคักแล้วต่อกันด้วย ฮามาจิกาบาโซ หรือปลา ที่สุรินทร์ ต่อด้วยเมนูฟิชเอาชิคารุกิปลา
คุณมีเวลาอีก 5 นาทีเท่านั้นนะครับ
ครับคุณอนุวัฒน์ครับตอนนี้เชฟเรียก เร่งจำนะฮะถ้าไม่จัดจานในนาทีนี้คุณไม่สามารถเสิร์ฟจานนี้ได้แล้วครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับปกติจะกินแต่ส้มตำราดน้ำตกอะ
ก็ต้องรอติดตามนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ 10 นาฬิกานะครับก็
ไหนที่บอกว่าอนุวัฒน์จัดให้ทุกอย่างจะจัดทันไหมครับอีก5 นาที
คุณพิธานะครับได้ออกมานะครับเพื่อที่จะมาแจ้งให้กับสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่มีการพูดคุยหารือกันร่วม2 ชั่วโมงได้นะครับ
ขอชิมไวน์ก่อนได้ไหม
ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับกับผลของการพูดคุยนะครับ ประชุมร่วมกันนะครับระหว่าง6พรรคการเมือง7พรรคการเมืองด้วยกันนะครับ
เนื้อซี่โครงเนี่ยเป็น
ที่จะสามารถที่จะจับมือนะครับแล้วก็ตกลง ในทุกๆเงื่อนไขกันได้อย่างราบรื่นถ้าดูจากสีหน้าค่าตา ดูจากการที่แกนนำพรรครัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทุกพรรคการเมืองนะครับที่ออกมาพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้ที่ออกมา
ก็จะเป็นการ
เพื่อให้สื่อมวลชนนะครับได้ร่วมกันถ่ายภาพนะครับ
รวมกันนะครับ
ก็ดูแล้วนะครับว่าน่าจะราบรื่นดีนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับออกมาด้วยใบหน้า
เครื่องเคียง
สีหน้าค่าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับท่านผู้ชมครับ
พรีเมียมนะครับ แล้วก็ หนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับจบด้วยเรื่องของ ข้าวเนื้อวากิว ซึ่งก็ เนื้อวากิวก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ ประเทศไทยพยายามนะพัฒนาสายพันธุ์เนื้อที่เรามีการเพาะพันธุ์ของวัวในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือให้เป็นวากิวไทยอาจจะมีเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อยกระดับปศุสัตว์ไทยให้สามารถ ขายเนื้อในราคาที่ถูกขึ้นได้
เป็นการนำมาอธิบายเมนูเข้ากับนโยบาย
แต่เราพยายาม
แน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ครับแน่นอนว่าเรื่องของเครื่องดื่มนะฮะที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน
คุณอนุดิษฐ์นาคอนทัพนะครับ
เพราะว่าเป็น วิสาหกิจชุมชนตามนโยบายเศรษฐกิจก้าวหน้า มีไวน์มะม่วงนะครับและไวน์ข้าวเหนียวดำจากข้าวหอมมะลิในจังหวัดสุรินทร์นะครับจากวิสาหกิจชุมชนสุรินทร์
คุณสุดารัตน์นะครับ
พี่พามาเชิญทุกท่านเข้าไปรับประทานอาหารแล้วนะคะมาถอดสูทแล้วถอดสูทแล้ว
สูตรใส่เอี๊ยม
ใส่เอี๊ยมก็แบบนักเรียนนักเรียนเนาะ
ตาม สไตล์ นักเรียนนอกไอ้ of course
No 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 no
Try to not speak please.
เนี่ย
คุณพิธา
เขาชุดเขา
เพลง
พ่อ โอ้เมื่อกี้แบบเป็นไงภาพ
เป็นไงแม่ เราไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้ใช่ไหม
หน้าตาดีเนาะหน้าตาดี
ใช่
รัฐบาลก็หน้าตาดี
ใช่
คุณพิธารัฐบาลคุณพิธาหน้าตาดี
คุณพิธาด้วย ถูกใครเป็นหน้าเด่นพิเศษ
นายกไง
อ๋อโอเค
เขาก็ถ่ายร่วมกันกับพรรคร่วมแม้กระทั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หน้าตาดี คุณหมอชลน่านกับ พิธา
รูปตอนแน่นอน
จาดี
คุณภูมิธรรมครับ
นี่คุณพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ
จากพรรคเพื่อไทยครับ
สวัสดีครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
รูปอะต้องให้น้องอันนั้นอะเขา
น้องเพน
อันนี้เป็นมิโซะมิโซะไหม เพราะมันมีไอ้นี่
แล้วน้องผู้หญิงก็ไปไหนอันนี้ น่าจะเป็น
เดี๋ยวให้เพนส่งให้เดี๋ยวจะส่งเข้าไป
สามแล้วมั้ง
แต่ว่าตอนนี้เน็ตมันไม่เดิน
อันนี้ผมคิดว่าเป็นการเตรียมจานของฮามาจิกาปาโซหรือว่าฮามาจิไดเอทแน่เลยเพราะว่าต้องเอาเนื้อปลาฮามาจิเนี่ยที่ตัดออกมาจากตัวปลาแล้วนะครับสดๆนะครับเอาไป dry age นะครับผ่านการเก็บที่อุณหภูมินะแล้วก็การที่ให้สัมผัส
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับมีความคิดเห็นกันแบบไหนอย่างไรนะครับ
การ dry
กับการเมืองนะครับก็ยังคงมีประเด็นปัญหา
แล้วก็เอามาแร่ปลา
นะครับเรื่องของ การจัดตั้งรัฐบาลอยู่นะครับว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่า เสียง ที่ยังคงต้องการอยู่ณตอนนี้ครับก็ประมาณ60เสียงนะครับของสวซึ่งก็ยังคงเป็นปัญหานะครับที่ทางสวเองนะครับยัง ไม่สามารถที่จะ ยังคงเป็นเอกภาพนะครับในเรื่องของการโหวตนะครับให้กับคุณพิธานะครับนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และก็ยังคงเป็นปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 112 รวมไปถึงกระแสข่าวนะครับที่ออกมานั่นก็คือเรื่องของการที่หากพรรคก้าวไกลนะครับได้จัดตั้งรัฐบาลจะมีฐานทัพนะครับของสหรัฐอเมริกา จะเข้ามาตั้งฐานทัพนะครับที่ประเทศไทยเรา นั่นแหละครับก็คือเป็นประเด็นปัญหานะครับที่ ยังคงที่จะต้องมีการถกเถียงกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่านะครับว่ามตินะครับของประชาชนนะครับฉันทามติของประชาชนนะครับจะ สนับสนุนนะครับให้พรรคก้าวไกลนะครับได้ ชนะการเลือกตั้งนะครับ ก็ยังคงที่จะต้องฝ่าด่านนะครับอีกหลายด่านนะครับ กว่าจะไปถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปัญหาเรื่องของการถือหุ้นนะครับของสื่อ ITV นั่นนะครับของคุณพิธาเองก็ยังคงที่จะมีปัญหาอยู่นะครับ
มาร่วมรับประทานอาหาร นะครับอีก2คนเกสคนพิเศษอีก2คนมาร่วมรับประทานอาหารและกำลังเดินทางมาถึง ไม่มีแล้วนะครับนี่เพราะว่าทางผู้นำของพรรคเองหรือว่าแค่ทางผู้
อ่านได้เสียงใครข้างๆ ฐานทัพจีนคืออะไร
นโยบายเรื่องการ
ฐานทัพอเมริกาคืออะไร
ลดละ
ที่พูดไปที่พูดปะ คืออะไร <laughs>
ก็ต้องติดตามข่าวนะครับติดตามข่าวสารกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะตั้งขา
ก็ขออภัยทุกท่านนะครับ
มีน้ำอีกไหมต่าย
ครับ
พี่บุ๊กบอกว่าน้องตายก็ พี่บุ๊กพิมพ์มาว่าน้องตายพี่บุ๊กว่าไงครับพี่บุ๊ก พี่บุ๊กร้านนี้พี่บุ๊กต้องมารีวิวนะครับ ก็ใส่แบบเขาเรียกอะไรชุดเยี่ยมแบบ ชุดเยี่ยมแบบชุดที่ทำ ชอบเรียกว่า ตาแนวหน้านะครับ เพราะอยู่ใน ฝ่าฟันร้านก็ดีมาก ร้านสวยมาก
ประชุมแล้วก็ไม่รู้อยู่ในช่วงรับประทานอาหารนะครับก็หลายๆพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็มาร่วมรับประทานอาหาร นะครับตอนนี้นะครับ
อันนี้เป็นการประชุมครับ
อย่างไรก็แล้วแต่การที่ จะมีการแถลงข่าว
แต่พรุ่งนี้อีกที10 โมงนะครับ
สถานที่
เดี๋ยวข้างหน้าของ
สำหรับพรรคการเมืองนะครับทั้ง 6-7 พรรคนะครับ
ตอนนี้แขกน่าจะมา
ขณะนี้คุณธนาธรนะคะ ได้เดินทางเข้ามา
บรรดาสื่อมวลชนเองก็ต่าง มารุมมาตุ้มนะครับเนี่ยพยายามที่จะถ่ายภาพแล้วก็พยายามที่สัมภาษณ์นะครับ
อาจารย์ปิยบุตร
อย่างไรก็ตามครับว่าทั้งคุณปิยบุตรทั้งคุณธนาธรเองไม่น่าจะพูดอะไรนะครับเพราะว่าทาง พรรคก้าวไกลเมื่อสักครู่นี้ที่ออกมาร่วมกันกับอีก5พรรค
อย่าพูดอะไร
ที่คุณมา บอกแล้วนะครับว่าวันนี้จะไม่มีการพูดอะไรอย่างเป็นทางการ
พี่ธนาธรครับ
ได้ไหมพี่ได้คลิปไหมเนี่ย นี่กล้องอยู่นี่ซูมอยู่โถเป็นไง เทนมากับมือมนัสศักดิ์
ท่านผู้ชมครับสำหรับพรรคการเมืองนะครับก็ที่ได้มาร่วม การประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะมี พรรค ไทยสร้างไทยนะครับพรรค
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเดินทางมาให้กำลังใจ ว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
พรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม
ประชาชนสั้นๆนะครับว่า ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ แล้วก็เป็นหัวเสือ จึงได้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งขณะนี้นะครับก็ทางคุณช่อพรรณิกาวานิชนะครับพร้อมด้วยสื่อมวลชนต่างๆนะครับก็ได้มาเดินทางมารอติดตามทำข่าวกันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาท่านผู้ชมครับบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้นัดหมายแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะครับได้แก่พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับและพรรค ไทยสร้างไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ไปมาเมื่อกี้
คุณโภคินโตกุลนาวาอากาศเอกชุติงามพรทัพ พรรคเสรีรวมไทยนะครับนำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคประชาชาตินำโดยอาจารย์วันนอร์สมัครชนุชานะครับพร้อมด้วย คุณทวีสอดส่องนะครับรวมทั้งพรรคเป็นธรรมนะครับนำโดยคุณบรวีสืบแสงนะครับก็เดินทางมาที่ร้านอาหาร เชสมิลินส์นะครับริมถนนสุโขทัยโดยในวันนี้นะครับคุณพิธาเมื่อประมาณ 15 นาทีที่ผ่านมาก็ได้มาทักทายสื่อมวลชนและก็นัดหมายสื่อมวลชน
หลังจากนี้ก็จะเป็นการ เรียกว่าจัดเลี้ยง แบบส่วนตัวของทาง
ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่
แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้มา
18 พฤษภาคมจะมีการแถลงข่าวความชัดเจน
ใน ให้เห็นนะครับแล้วก็
แบบชัดๆอีกครั้งนะครับใน
ตอนนี้ก็จะเป็นการ
เวลา 10 นาฬิกาท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะอาจารย์ปิยบุตรเดินทางไปแล้ว
แล้วก็รับประทาน
แล้วก็ทางคุณธนาธรก็เดินทางเข้าไปในห้องอาหารแล้วเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศในวันนี้นะครับที่พี่น้องประชาชนต่างตั้งตารอคอยเพื่อที่จะรอรัฐบาลใหม่หลังจากการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม
เดี๋ยว สรุปให้ฟังอีกครั้งเลยครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่
ส่งกำลังใจสีแดงทักทาย
ได้มีการพูดคุยประชุมหารือกันนะครับร่วมประมาณ2ชั่วโมง
กำลังใจ เพื่อนๆมิตรสหาย
นะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรค
สำหรับวันนี้ครับทางคุณพิธา
นะครับก้าวไกล
ได้ออกมา ทายสื่อมวลชนบอกว่า
พร้อมกับนายชัยธวัฒน์
วันพรุ่งนี้นะครับในเวลา
ตุลาธนะเลขาธิการพรรคนะครับ
8 นาฬิกานั้น ก็จะได้มีการ
แล้วก็แกนนำนะครับก็ได้
นะครับ
เดินออกมานะครับ
แถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับหลังจากที่วันนี้ได้มี
เพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับให้กับสื่อมวลชนนะครับ
คุยกันไปแล้ว โดยนะฮะในวันนี้ทางพิธาเจริญรัตน์
ที่บริเวณหน้า ร้านอาหารนะครับบริเวณย่านถนนสุโขทัยเขตดุสิตนะครับ
พรรคก้าวไกลก็ระบุนะครับว่า เบื้องต้นเนี่ยนะฮะการประชุมจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะซึ่งประกอบไปด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยและพรรคเสรีรวมไทย
โดยมีแกนนำของพรรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติ
รวม พรรคเป็นธรรม นะครับมีอาหารนี่ก็นะครับ
นะครับโดย
นำมาจาก
พรรคเพื่อไทยก็นำโดย
ไวน์ วิสาหกิจชุมชนคณะก้าวหน้าและก็มีทั้งอาหาร
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ
กลุ่มนะครับ
พรรคประชาชาติก็
ซึ่งเบื้องต้นไวน์นั้นนะครับเป็นไวน์มะม่วงและไวน์ข้าวเหนียวดำจากข้าวหอมมะลิสุรินทร์จากวิสาหกิจชุมชนสุรินทร์นะครับซึ่งเบื้องต้นก็
คุณวันนอนะครับ แล้วก็ พรรคไทยสร้างไทยก็นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์นะครับพรรคเสรีรวมไทย
บรรยากาศ
ก็คุณเสรีพิสุทธิ์นะครับแล้วก็พรรคเป็นธรรม
และนอกจากนี้นะครับสำหรับประวัติศาสตร์ของร้านอาหารดังกล่าวรวมถึงย่านอาหารแห่งนี้นะคุณผู้ชมครับก็ถือว่า
โดยก่อนที่มีการเข้าประชุมนะครับก็มีเหล่าแกนนำนะครับได้เดินทางทยอยมาที่ร้านอาหารแห่งนี้ครับโดยทางด้านของพลตำรวจ เอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ก็ได้นำคณะนะครับเดินทางมาเป็นพรรคแรกนะครับพร้อมกับดอกไม้ช่อโตนะครับเพื่อมาแสดงความยินดีนะครับกับคุณพิธา ส่วนพรรคเพื่อไทยครับโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ หัวหน้าพรรคแล้วก็นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองหัวหน้าพรรค แล้วก็นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อ โดยนายแพทย์ชลน่านนะครับพอมาถึงนะครับก็ได้เข้าไปพูดคุยกับนายพิธานะครับ ก่อนที่จะออกมาจับมือโชว์กับสื่อมวลชนให้ สื่อมวลชนนะครับได้ร่วมกันถ่ายภาพด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับด้านพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออภัยครับด้านพรรคไทยสร้างไทยนะครับนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคนะครับพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสิทธาธิวารีและก็ นายสุพันธ์มงคลสุธี รัฐมนตรีทั้ง3คนของพรรคก็ได้มาร่วมนะครับ โดยนายพิธานะครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่าการหารือ ก็จะหารือกับ5พรรคนะครับ ตามที่ได้มีการประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ เมื่อสักครู่ที่ได้แจ้งไปมี7พรรคก็จะมีพรรค เป็นธรรมและก็อีกพรรคการเมืองหนึ่งนะครับที่เพิ่งได้ติดต่อ นะครับ เพื่อหาความชัดเจนและก็หาความเป็นเอกภาพในการทำงานนะครับ ซึ่งต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศ ยืนยันว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอนรวมถึงจะพูดคุยกับสถานการณ์ ทางการเมืองต่างๆในปัจจุบันด้วยนะครับและก็ที่สำคัญนะครับจะเป็นการเฉลิม ฉลองนะครับชัยชนะร่วมกันโดยการนั่งรับประทานอาหาร ด้านนายชัยธวัฒน์นะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับก็กล่าวเช่นเดียวกันนะครับว่าจะหารือสรุป จากการหารือกับพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ก่อนที่จะมีการแถลงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือ หลังจากที่ได้มีการหารือกันแล้วนะครับก็ได้ออกมานะครับร่วมกันถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะ ให้สื่อมวลชนนะครับได้ นำไปลงข่าว การจับมือกันนะครับโดยทุกคนนะครับได้ออกมาด้วยใบหน้าสีหน้าค่าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ครับแต่ว่าคือวันนี้ยังไม่
และก็จะนัดแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งครับในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นที่พรรคก้าวไกล ที่รามคำแหงครับ
ที่เพิ่มแบบนี้ ก็ต้องมายกหลักมตินี้แหละถ้ามาเพิ่มก็มาสอดคล้องกับที่ประชุมของพรรคที่ได้มีแล้วก็แถลงการจะชัดเจนวันพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาติดตามทางวิทย์ก่อนแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเราเก่งข่าวไทยจากที่ชัย ของความผู้ใส่สริกาเรืองจิตวิสุทธิ์กันรงค์และทีมข่าวประมาณ1 ล้านชีวิต ของตัวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขั้นตอนในตอนนี้ก็ ทุกแกนนำนะครับของพรรคนะครับที่ได้มีการพูดคุยกันก็ได้ นั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วก็หารือพูดคุยกันแบบ เป็นกันเองนะครับแบบนอกรอบอีกครั้งหนึ่ง
ว่าอาหารปรุงแล้ว มาผสมรูปไปกับ
เสียงแล้วเรียบร้อยเพราะตอนนี้กำลังดำเนินการในเรื่องของ การ เจรจาพูดคุย6การพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับว่า ใครจะได้ไปในส่วนของต่างๆตอนนี้สื่อมวลชนที่ยังปักหลักรออยู่ รอติดตามข่าวแล้วก็ยังไลฟ์กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เบรกกิ้งนิวท่านผู้ชมก็สามารถ กดแชร์ได้นะครับถ้าพรุ่งนี้นะครับยังไม่ดีอาจจะต้องไลฟ์เฉพาะหนึ่งแพลตฟอร์มเท่านั้น ต้องเลือกนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กหรือยูทูบนะครับเพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์ ไม่สู้
ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ติดตามกันนะครับสำหรับข่าวสารบ้านเมือง สถานการณ์ของการจัดตั้งรัฐบาล จะเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่อย่างไร นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับกับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล รวมถึงคณะ นะครับของพรรคก้าวไกล นะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับกับข่าวสาร เราจะส่งข่าวสารทุก เรื่องราวนะครับ ที่ลงไปในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อเสิร์ฟให้ท่านนะครับได้ติดตามรับชมกันอย่างใกล้ชิดครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ